แล้วเราเดินเข้าไปข้างในเข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่นะฮะวัดพุทธวนารามนะหรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะวันนี้เราเอารถรางนะฮะ
กราบพระไหว้พระเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรกับองค์พระเทพประธานพรที่อยู่ด้านในค่ะ
รถรางบริการมาส่งนะฮะเพื่อที่จะรับญาติโยมนี่นะฮะวันนี้วันเกิดหลวงพ่อพอดีนะครับ
เชิญค่ะเรามาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วจุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นด้านหน้าศาลานะฮะตรงท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่าส่วนรถรางคันนี้นะฮะก็จะเป็นขนาด สามสิบ ที่นั่งนะครับอ่านี่นะครับ อ่าก็ ลวดลายก็จะเป็นลวดลายของทางวัดเลยนะฮะก็จะมีร่วมกิจกรรมต่างๆในวัดนะฮะอ่าทางขึ้นก็จะเป็นทางด้านแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับก็จะวิ่งบริการที่นี่นะฮะรับส่งเพราะว่าที่นี่ลานจอดรถ ไกลมากนะฮะมีหลายลาน จะบอกไกลไม่ได้บอกว่ามีทั้งใกล้และไกลนะฮะก็มีทั้งจุดใกล้จุดไกลเพราะฉะนั้นวัดกว้างใหญ่ไพศาลมากก็จะต้องมีรถบริการแบบนี้นะฮะ
เชิญค่ะเรามาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้ว
เพื่อที่ใช้บริการนะฮะ
จุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
รับส่งญาติโยมเพื่อที่จะ อ่ามาสักการะ
ภายในจะมีองค์พระนั่งเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด
ตัวศาลาตัวหลวงพ่อ อะไรต่างๆในบริเวณวัดนะครับ
เรามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในเข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกราบพระไหว้พระเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรกับองค์พระเทพประธานพรที่อยู่ด้านในค่ะ
อ่านี่นะฮะ นี่นะเป็น ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเนื้อที่ของวัดนะเห็นไหมลานกว้างมากเลยนะ
เชิญค่ะเรามาถึงวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วจุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุทธาจารย์
แน่นอนอยู่แล้วต้องใช้รถรางบริการแบบนี้นี่นะฮะ ด้านในของตัวรถนะฮะก็สามารถที่จะเดินลงแถวหลังหรือว่าลงแถวหน้าได้เลยนะฮะ
ภายในจะมีองค์พระนั่งเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด
เป็นขนาด
องค์กลางเราเรียกว่าองค์พระหลักเมืองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์พระเทพประธานพร
สามสิบ ที่นั่งนะครับข้างบนก็จะมีออดกดลงให้เรียบร้อยนะฮะ มีราวจับให้เรียบร้อยแบบนี้นะฮะ นี่
เรามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในเข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็น
โอเคครับ งานดีๆจากดีจี Service Car อีกแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สิริมงคล กราบพระไหว้พระเสร็จแล้วอัธิษฐานขอ
บ